จากประกายไฟแห่งการกบฏทำไมถึงล่มสลายเร็วนัก คำตอบอยู่ในความแตกแยกภายในเอง หลังยึดเมืองเล็กๆได้ เฉินเซิงตั้งตนเป็นกษัตริย์ สร้างความหวังให้ผู้คนที่ถูกกฎหมายฉินกดขี่นับร้อยปี กองกำลังเล็กๆ ขยายใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็ว ดูเหมือนว่าฉินกำลังสั่นคลอน แต่ปัญหาใหญ่ที่สุดคือ กองกำลังเหล่านี้ไม่เป็นเอกภาพ ขุนศึกต่างคนต่างตั้งตัว ไม่ขึ้นตรงกับกษัตริย์ชู อีกทั้งเฉินเซิงเริ่มเปลี่ยนท่าที จากผู้นำชาวนาธรรมดา กลายเป็นผู้ปกครองที่เริ่มห่างเหินจากผู้คน ราชวงศ์ฉินแม้จะสั่นสะเทือน แต่ยังคงแข็งแกร่ง กองทัพฉินออกปราบปรามอย่างเด็ดขาด กองกำลังกบฏที่ไร้การรวมศูนย์ไม่อาจต้านทานได้ เมืองที่เคยยึดได้ก็ทยอยเสียคืน ในที่สุดเฉินเซิงก็ถูกหักหลังและสังหาร สิ้นสุดตำนานผู้จุดไฟกบฏ แต่ประกายไฟนี้ไม่ได้มอดดับ เพราะกองกำลังอื่นๆ เช่น หลิวปังและเซี่ยงอี้กำลังถือกำเนิดขึ้นเพื่อท้าทายราชวงศ์ฉินต่อไป